นี่ก็ผ่านไป 15 นาทีนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันสักหัวหนึ่งนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับในช่องเจ้าชายหลงป่านะครับผมวันนี้ผมมีนี่นะครับมันหวานนะครับผม วันนี้เราจะมาเผามันหวานกินกันนะครับผมตอนนี้ไฟก็กำลังได้ที่เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการเผากันนะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกินกันดูนะครับ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนี่ครับตอนนี้ครับถ่านเรากำลังได้ที่เลยครับผมเราจะเอามันญี่ปุ่นนะครับ เผานะครับมันหวานญี่ปุ่น ใส่ไฟไปแบบนี้เลยครับนี่ครับ เอาทิ้งไว้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เสร็จกันครับแล้วเรามาลองชิมกันครับผมว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ย่างมาประมาณ5 นาทีแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราลองมากลับกันดูครับ มันเผาของเรา กลิ่นหอมมากนะครับผม กลิ่นมันหอมมาก นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งครับอีกสักแป๊บหนึ่งครับผมน่าจะได้ที่แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาชิมกันครับ นี่ครับตอนนี้ก็ผ่านไป15 นาทีนะครับผมคิดว่ามันน่าจะได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันสักหัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมหัวนี้นะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเรามาชิมกัน เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะครับผมว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ สีสวยมากครับผม หวานจริงครับ สมกับที่เขาเรียกมันหวานญี่ปุ่นเลยครับ หวานหอมมาก มันด้วยครับหวานมัน เผาแป๊บเดียวแล้วไม่นานครับใช้ได้เลยครับ อร่อยมาก ร้อนด้วยครับ หวานมันหอมอร่อย อร่อยจริงๆครับ สุดยอดครับสุดยอด อร่อยมากครับหวานจริงๆครับ ตอนนี้ไม่ค่อยร้อนแล้วครับผม ตอนนี้ก็กินหมดไปนะครับครึ่งหนึ่งครับผมเหลือครึ่งหนึ่งแล้วก็เหลืออีกหัวหนึ่งที่กำลังย่างอยู่นะครับผม วันนี้ก็จะมากินให้ดูนะครับแค่ครึ่งลูกนะครับ ตอนนี้เริ่มหิวน้ำแล้วครับผม คอแห้งมากนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมหากชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะไปทำอะไรรอติดตามนะครับผม